สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History Podcast เพราะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องเล่าของเราทุกคน ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามฟังกันมาตลอด ขอบคุณผู้ฟังหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังในตอนนี้เป็นตอนแรก แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสผมได้ทำรายการนี้ หัวข้อที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้เป็นหัวข้อจากทางบ้าน เป็นหัวข้อที่มีคนส่งเข้ามาหลังไมค์ในทางเพจผม แล้วผมคิดว่ามันน่าสนใจดีก็เลยอยากชวนมาพูดคุยกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครมีหัวข้ออะไรที่อยากจะให้ผมมาพูดคุยออกเป็นพอดแคสต์ก็สามารถหลังไมค์มาทางเพจ Our History ได้เสมอนะครับ หัวข้อที่ผมอยากจะชักชวนมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ เราสามารถเป็นประชาธิปไตยมากเกินไปได้ไหม นะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ มันมีไหมสถานการณ์บางสถานการณ์ที่คนเราเนี่ยทำตัวเป็นประชาธิปไตยมากเกินไป ทันทีที่ได้ยินหัวข้อนี้เนี่ยสิ่งแรกที่ผมนึกถึงเลยเนี่ยผมนึกถึงสมัยที่ผมทำงานละครอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับ ผมอยู่ชมรมละครไม่ได้ทำแบบเล่นบทอะไรยิ่งใหญ่นะครับ เป็นยามเป็นแบบว่าเป็นคนหลังเวทีเป็นบทอะไรแบบนี้เท่านั้น มันมีเหตุการณ์อยู่วันหนึ่งเนี่ยคือพอหลังจากซ้อมละครเสร็จ ผู้กำกับก็เรียกให้นักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยมารวมกัน แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปถ้าเกิดสมมุติว่าเราเห็นนักแสดงเนี่ยเล่นอะไรที่มันแบบเรารู้สึกไม่แน่ใจไม่ค่อยชอบนะครับ อย่าไปแนะนำเขาตรงๆ ให้มาพูดกับผู้กำกับคนเดียวเท่านั้น ถ้าเรารู้สึกว่านักแสดงคนนี้เล่นแข็งไป รู้สึกว่านักแสดงคนนี้เล่นเวอร์ไปเนี่ยไม่ต้องไปบอกเขาให้มาบอกให้มาคุยกับผู้กำกับ แล้วถ้าตัวผู้กำกับเนี่ยเห็นด้วยนะครับจะเอาเป็นคนไปบอกเขาเองอีกทีนึงนะเป้าหมายก็คือว่าตัวผู้กำกับเขาคิดว่าบางทีเนี่ยที่นักแสดงคนนี้เขาเล่นแข็งกว่าปกติ หรือเล่นเวอร์กว่าปกติ มันอาจจะเป็นบางอย่างที่เขาคิดไว้ในหัว แล้วเขารู้สึกว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาอยากให้ละครมันออกมาเป็น ตัวผู้กำกับเสร็จแล้วก็สรุปปิดท้ายที่น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นคำพูดที่ผมจำมาได้จนบัดนี้ ก็คือเขาบอกว่าการละครเนี่ยมันไม่ใช่การประชาธิปไตยนะพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ของประชาธิปไตย เขาคนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์ตัดสินใจว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ซึ่งมันเป็นคำพูดที่น่าสนใจแล้วมันก็หลายครั้งเนี่ยเวลาแบบจากวันนั้นแบบผ่านมาก็หลายสิบปีแล้วเนี่ยพอผ่านสถานการณ์บ้านเมืองอะไรหลายอย่างเนี่ยผมก็มักจะกลับมานึกถึงคำพูดของผู้กำกับคนนี้เสมอว่าจริงไหมนะครับการละครมันไม่ใช่ประชาธิปไตย แล้วมันมีอะไรอีกไหมที่มันไม่ควรจะเป็นประชาธิปไตยบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะลองมาชวนคิดกันก่อนว่าทำไมการละครหรือว่างานศิลปะเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นประชาธิปไตย จริงๆมันมีเหตุผลที่ดีอยู่ก็คือว่าศิลปะเนี่ยมันไม่มีถูกผิดในตัวเองแต่มันมีถูกผิดในตัวเองพูดอย่างนี้มันฟังดูงงใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะอธิบายก็คือที่บอกว่าไม่มีถูกผิดในตัวเองเนี่ยคือในงานศิลปะไม่ว่าจะเป็นละครหรือภาพยนตร์เนี่ยมันไม่มีมาตรฐานภายนอกให้เราไปวัดเทียบคือมันไม่ใช่ว่าละครเรื่องนี้นะครับมันได้มาตรฐานตรงนี้ปุ๊บมันถูกหรือว่ามันไม่ได้มาตรฐานมันผิดทันทีนะคือเราไม่สามารถเอามาตรฐานภายนอกเนี่ยมาตัดสินงานศิลปะได้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่งานศิลปะต้องการเนี่ยก็คือความสอดคล้องกลมเกลียวภายในถ้าเกิดงานศิลปะเนี่ยมันทางนึงเนี่ยการแสดงคนนึงเล่นเวอร์ไปคนนึงเล่นแข็งไปอีกคนนึงก็เล่นโคตรเป็นธรรมชาติเลยแล้วก็ถ้าไอ้ความขัดแย้งตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกจัดวางไม่ได้ถูกออกแบบมาก่อนนะอันนั้นนะคือมันไม่ได้ละอันนั้นก็คือมันมีความผิดในตัวเองคือตัวละครเองเนี่ยมันเป็นตัวตัดสินว่าสิ่งที่มันเป็นเนี่ยผิดนะเพราะฉะนั้นในการทำงานศิลปะที่มันอาศัยคนร่วมกันเยอะๆอย่างภาพยนตร์หรือละครเนี่ยตัวผู้กำกับเนี่ยถึงสำคัญมากเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเป็นคนที่จะมีเหมือนวิสัยทัศน์มี vision นะครับผู้กำกับเนี่ยเขาจะมีภาพในหัวว่าเขาอยากจะให้ละครเรื่องนี้เนี่ยลงเอยเป็นยังไงนะแล้วเขาก็จะพยายามควบคุมนักแสดงควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มันมุ่งหน้าไปทางนั้นให้ดีที่สุดซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยไอ้ตัววิสัยทัศน์ตรงนี้นักแสดงคนอื่นหรือว่าทีมงานคนอื่นเนี่ยก็จะไม่ได้รู้เห็นไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผู้กำกับเขาก็เลยบอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปหนึ่งเดียวแล้วก็มุ่งหน้าไปทางเดียวกันก็เลยเป็นที่มาของคำพูดว่าสำหรับเขาเนี่ยพื้นที่แห่งการละครเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ของประชาธิปไตย ซึ่งก็น่าสนใจนะครับแล้วก็เราลองมาพลิกใช้คำพูดเนี่ยมาพลิกมองในทางการเมือง ผมอยากจะพูดถึงนักเขียนคนหนึ่งซึ่งจริงๆผมพูดถึงบ่อยแล้วในพอดแคสต์นี้ก็คือทอมแคลนซี่ทอมแคลนซี่เนี่ยนะครับเขาเป็นนักเขียนฝ่ายขวาแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยงานแบบว่างานเขาจะเป็นเขียนเรื่องแนวแอคชั่นสายลับนักสืบ CIA อะไรแบบนี้แล้วงานของเขาเนี่ยก็จะดังมากนะครับมันก็เคยถูกดัดแปลงไปเป็นภาพยนตร์เป็นอะไรหลายครั้งแต่ว่าคือเขาเสียชีวิตไปนานแล้วก็ไม่ได้มีผลงานใหม่ๆแล้วตอนนี้เหมือนชื่อของเขาเนี่ยก็เลยหายไปนะแต่ว่าผลงานที่ดังที่สุดของเขาเนี่ยตัวละครแจ็คไรอันเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีเป็นซีรีส์เป็นภาพยนตร์อยู่ คือหนังสือนิยายของทอมแคลนซี่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีความคล้ายๆกันอยู่ก็คือเขาจะต้องให้ประเทศอเมริกาเนี่ยเผชิญหน้ากับภาวะวิกฤตบางอย่างอาจจะเป็นสงครามเป็นโรคระบาดหรือว่าเป็นการก่อการร้ายนะเสร็จแล้วเขาก็จะนำเสนอว่าวิธีรับมือกับภาวะวิกฤตนั้นที่ดีที่สุดก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในที่นี้ก็คือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเชื่อในตัวผู้นำเชื่อในตัวประธานาธิบดีอเมริกานี่แหละก็คือประธานาธิบดีอเมริกาของทอมแคลนซี่เนี่ยจะเป็นพระเอกของเรื่องนะครับเป็นคนดีมากแล้วก็แบบเป็นคนเก่งมากด้วยนะแล้วก็พวกผู้ร้ายเนี่ยนอกจากแบบประเทศฝ่ายตรงข้ามนอกจากผู้ก่อการร้ายแล้วเนี่ยมันก็จะมีผู้ร้ายรองๆเป็นบรรดาพวกแบบ liberal ทั้งหลายที่คอยแต่จะติประธานาธิบดีคอยที่จะตีรวนแล้วก็สร้างความแตกแยกขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเป็นโลกของทอมแคลนซี่เลยซึ่ง ในทางอุดมคติอ่ะผมไม่ซื้อนะครับผมไม่เชื่อเขาแต่ว่าเขาเขียนหนังสือสนุกนะครับระหว่างอ่านเนี่ยมันก็มันมากเพลินแล้วก็บางทีเนี่ยมันก็อาจจะชั่วคราวเนี่ยมันก็หลอกให้เราเนี่ยเหมือนกับเห็นไปตามวิสัยทัศน์ของเขาได้ พักหนึ่งเนี่ยผมมีทฤษฎีที่คิดอยู่กับตัวเองตลอดเลยว่า ทอมแคลนซี่เนี่ยอาจจะจริงก็ได้ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ประเทศเนี่ยเจอกับภาวะวิกฤตนะเช่นเจอกับสงครามหรือเจอกับโรคระบาดบางทีแล้วเนี่ยทางออกที่ดีที่สุดก็คือเราไม่ควรจะเป็นประชาธิปไตยมากแต่เราควรจะให้ผู้นำเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวเลยตัดสินใจแล้วก็ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างไรก็ดีนะครับในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยโรคโควิดเนี่ยมันก็พิสูจน์ได้เห็นเลยว่าไอ้ความคิดของผมตรงนี้มันผิดมหันต์นะครับแล้วก็ความคิดของทอมแคลนซี่เนี่ยมันก็ผิดมหันต์มากๆนะครับมันก็เห็นเลยว่าพอประเทศมันไม่เป็นประชาธิปไตยเต็มที่เนี่ยการจัดการกับทรัพยากรเพื่อรับมือกับโรคระบาดเนี่ยมันก็ล้มเหลวตามไปด้วยเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าอะไรผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้แล้วจริงมันเป็นหนังสือแนวเศรษฐศาสตร์นะครับก็คือตัวคนเขียนหนังสือเนี่ยเขารู้สึกว่าไอ้ภาวะที่คนเนี่ยไปติดอยู่บนท้องถนนแล้วก็ต้องคอยดูสัญญาณไฟจราจรนะครับไฟเขียวถึงจะไปได้ไฟแดงก็ต้องหยุดไฟเหลืองก็ต้องพยายามรีบจอดสำหรับเขาเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นภาวะที่แปลกมากคือมันเป็นภาวะที่โคตรจะไม่เป็นประชาธิปไตยเลยคืออยู่ดีๆเราไปเชื่อฟังคำสั่งของแบบสัญญาณไฟอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วทำไมเราถึงยอมที่จะเชื่อเขาซึ่งคนเขียนเนี่ยเขาก็ให้สาเหตุมาอย่างหนึ่งเขาบอกว่านั่นเป็นเพราะว่าเรารู้ว่าคนที่ควบคุมสัญญาณไฟจราจรเนี่ยตำรวจที่อยู่ตรงสี่แยกหรือว่าถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยมันไฮเทคหน่อยเราอาจจะเคยเห็นในหนังมันก็จะมีศูนย์ควบคุมไฟจราจรเลยเนี่ยที่แบบเป็นศูนย์ใหญ่ของทั้งเมืองเนี่ยคือเขามองเห็นภาพไม่ใช่แค่เห็นภาพสี่แยกที่เราอยู่เท่านั้นแต่เขาเห็นภาพเมืองทั้งเมืองเลยว่าตำแหน่งไหนที่รถมันเยอะตำแหน่งไหนที่ต้องรีบระบายรถนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าทำไมถึงควรจะเปิดไฟเขียวฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ซึ่งเราเนี่ยต่อให้มันไม่มีกฎหมายมาควบคุมเนี่ยอย่างน้อยแล้วกันถ้าเราไม่อารมณ์เสียมากเนี่ยเราก็อยากที่จะเชื่อฟังเขาเพราะเขารู้เรารู้ว่าเขาเนี่ยคงมีแผนการคงมีภาพอะไรบางอย่างอยู่ในหัวนะครับในที่นี้เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงภาวะที่มันไม่สมดุลกันของข้อมูลระหว่างผู้นำกับผู้ตามก็คือตัวผู้นำเนี่ยมีความรู้มีข้อมูลมีเข้าถึงหลายๆอย่างที่ตัวผู้ตามก็คือคนขับรถใช้รถใช้ถนนอย่างเราเนี่ยเข้าไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเชื่อในการตัดสินใจของเขาว่าโอเคเราอาจจะยอมเสียสละเวลายอมเสียสละความสะดวกสบายบางอย่างเพราะเรารู้ว่าคนที่เป็นตำรวจจราจรเนี่ยน่าจะมีแผนการมีภาพใหญ่อะไรบางอย่างในหัวนะครับเราก็เลยยอมที่จะตามเขาแบบไม่ต้องเป็นประชาธิปไตยก็ได้ นะซึ่งอันนี้มัน work เพราะว่ามันอยู่บนแค่ท้องถนนคือสถานการณ์เนี่ยมันจำกัดมากแต่ถ้าเรากำลังพูดถึงทั้งประเทศเนี่ยนะครับแล้วก็ยิ่งสมัยนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตทุกคนเข้าถึงข้อมูลหมดนะครับทุกคนรู้อะไรพอๆกับผู้นำหรือถ้าแบบผู้นำรู้น้อยเนี่ยเราก็รู้มากกว่าผู้นำอีกนะครับมันทำให้ไอ้โมเดลง่ายๆการเชื่อฟังผู้นำแล้วชาติเจริญตรงนี้เนี่ยมันพังทลายลงไปนะมันถึงมีคำพูดแบบผนงรจตกมแหละนะครับคือพอเรารู้มากกว่าผู้นำปุ๊บเนี่ยแล้วเราจะไปเชื่อฟังคำสั่งผู้นำเนี่ยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ นะอันนี้ผมอยากจะกลับมาพูดถึงเรื่องละครนิดนึงนะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสาเหตุอยู่เหมือนกันที่ว่าทำไมพื้นที่ของการละครเนี่ยมันถึงไม่เป็นประชาธิปไตยเสมอไป คือผมมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งเขาทำงานอยู่ในวงการหนังนะครับก็คือตั้งแต่เด็กแล้วล่ะเขาก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นผู้กำกับอยากจะไปอยู่ตรงนั้นนะแล้วเราก็ชอบจะคุยเรื่องหนังคุยเรื่องหนังกันมาตลอดหนังเรื่องนี้ไปดูแล้วสนุกไหมอยากจะทำหนังอยากจะเขียนบทอยากจะกำกับอะไรแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือผมจำได้ว่าสมัยที่เขาเข้าไปในวงการใหม่ๆนะครับเขาก็ไปรับตำแหน่งเล็กๆในกองถ่ายนี่แหละแล้วก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานนะครับไปร่วมงานบางทีก็แบบกับผู้กำกับระดับโลกกับอะไรเลยนะแล้วเขาก็สังเกตสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เขารู้สึกแปลกใจมากก็คือว่าไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ในกองถ่ายหนังเนี่ยจะมี passion หรือมีความชอบหนังเหมือนกับเขานะคือบางคนเนี่ยก็เหมือนอย่างถ้าเป็นช่างแต่งหน้าก็คือเป็นช่างแต่งหน้าที่ถูกจ้างมาทำงานตรงนี้เลยนะพอแต่งหน้าเสร็จไม่มีงานไม่มีอะไรทำเนี่ยนะครับเขาก็กลับบ้านแล้วก็รับเงินเดือนรับอะไรไปนะหรือบางคนเนี่ยมีหน้าที่ใหญ่กว่านั้นอีกคือเป็นคนควบคุมกองถ่ายนะครับซึ่งจริงเป็นหน้าที่ที่ใหญ่มากแต่พอไปคุยกับคนแบบนั้นเนี่ยถามว่าเขารู้สึกภูมิใจไหมได้ทำงานกับผู้กำกับระดับโลกหรืออะไรไหมคือเขาไม่สนใจนะครับเขาก็สนใจแค่ว่ากองถ่ายไหนเนี่ยให้เงินเขามากให้เงินเขาน้อยยังไงคือสำหรับเขาเนี่ยมันเป็นงานประจำจริงๆนะครับก็คือว่าทุกคนที่อยู่ในกองถ่ายเนี่ยไม่ได้มี passion หรือไม่ได้มีความชอบหนังในแบบเดียวกันหมดนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยโอเคเราแบบดูแบบพวกช่างแต่งหน้าหรือช่างทำเสื้อผ้าคือแต่ก่อนเนี่ยสมัยเด็กๆที่เวลาผมดูประกาศงานออสการ์นะครับแล้วผมก็มันจะมีออสการ์ที่มันเล็กกว่าเนาะเล็กกว่าพวกแบบนักแสดงนำเล็กกว่าบทเล็กกว่าผู้กำกับก็คือพวกแบบช่างแต่งหน้าพวกเสื้อผ้าพวกฉากนี่แหละซึ่งส่วนใหญ่หนังที่จะได้เข้าชิงกับสาขาพวกนี้เนี่ยมันมักจะเป็นหนังที่คนไม่ค่อยดูกันนะครับเป็นพวกหนังพีเรียดหนังย้อนยุคเพราะว่าไอ้หนังพวกนี้มันมีโอกาสได้โชว์ฝีมือด้านนี้มากกว่าซึ่งผมก็เคยสงสัยมาตลอดว่าคนที่เขาได้เข้าชิงในสาขาแบบนี้เนี่ยนะครับกับหนังที่แบบเอาจริงๆแล้วหลายนักวิจารณ์หลายคนก็บอกว่ามันไม่ดีก็ไม่มีใครบอกว่ามันดีเลยแต่ว่ามันบังเอิญเป็นหนังย้อนยุคแล้วตัวเขาเนี่ยทำแบบแต่งหน้าตัวละครได้ดีมากหรือจัดหาเสื้อผ้าได้ดีมากแล้วถ้าเกิดเขาได้รางวัลไปเนี่ยเขาภูมิใจกับมันไหมทั้งที่เขาได้รางวัลจากหนังที่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับซึ่งพอได้โตขึ้นมาเนี่ยผมก็ขบคิดเรื่องต่างๆเขาคิดผมก็รู้สึกว่าเขาก็คงภูมิใจแหละเพราะมันเป็นหน้าที่ของเขาคือเขาไม่ได้สนใจว่าหนังทั้งเรื่องมันจะออกมาเป็นยังไงสำหรับเขาเนี่ยการทำหน้าที่ตรงหน้าการทำฉากที่ดีที่สุดการแต่งหน้าให้ดีที่สุดหรือเสื้อผ้าที่ดีที่สุดเนี่ยมันสำคัญกว่านะครับซึ่งในลักษณะนี้เนี่ยมันก็เลยย้อนกลับไปสิ่งที่ผมพูดถึงตอนแรกเกี่ยวกับว่าตัวผู้กำกับเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์บางอย่างอยากจะให้หนังออกมาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผู้กำกับก็เลยไม่ได้มีหน้าที่ภาระอะไรที่จะต้องมาพูดคุยวิสัยทัศน์ของตัวเองให้กับทุกคนที่อยู่ในกองถ่ายเนี่ยเข้าใจกันนะผลอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเลยเป็นเรื่องง่ายกว่าที่ตัวผู้กำกับเนี่ยจะยึดอำนาจนะครับแล้วก็ควบคุมทุกอย่างในหนังเนี่ยให้เป็นไปตามที่ตัวเองคิดนะครับมันก็เลยทำให้พื้นที่ของการละครหรือว่าการภาพยนตร์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตยเท่าไหร่ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องแยกกันนะครับการไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีเสรีภาพนะครับซึ่งเสรีภาพเนี่ยจริงมันเป็น concept ที่ใหญ่กว่าแล้วก็ซับซ้อนกว่าประชาธิปไตยมากอย่างที่ยกตัวอย่างไปเรื่องของช่างแต่งหน้าเรื่องของเสื้อผ้าก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยก็ยังมีเสรีภาพที่จะทำงานของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็สามารถที่จะภาคภูมิใจกับงานของตัวเองแล้วก็ถ้างานมันเข้าตากรรมการจริงเนี่ยก็สามารถได้รับรางวัลใหญ่โดยที่ตัวหนังเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่พูดถึงในวงการภาพยนตร์จริงๆเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยเนี่ยไม่มีก็ได้แต่ว่าเสรีภาพเนี่ยจะต้องมีนะครับซึ่งสิ่งนี้มันสำคัญแล้วก็ประชาธิปไตยเนี่ยมันอาจจะบังเอิญเป็นระบอบที่รับประกันเสรีภาพของคนได้ดีที่สุด ผมอยากจะจบพอดแคสต์วันนี้ด้วยเรื่องของชมรมภาพยนตร์ผมอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับคือจริงๆมันมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าระหว่างที่เล่นละครเนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับมีนักแสดง2คนป่วยเป็นโรคอีสุกอีใสนะครับแล้วก็ด้วยความบังเอิญอะไรบางอย่างอาจจะเป็นเพราะว่าแบบคือฝรั่งเนี่ยก็หลากหลายเนาะบางคนก็แบบมาจากเขตที่แบบเหมือนกับไม่บ้านเนี่ย ไม่ชอบที่จะฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็พบว่าในกองแบบละครของเราเนี่ยมีคนแบบเยอะมากนะครับเกินครึ่งหนึ่งที่ไม่เคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อนนะครับทีนี้มันก็เรื่องใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่เคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อนเนี่ยมันก็สามารถที่จะติดได้นะแล้วก็จะไปฉีดยาเพื่อป้องกันเนี่ยบางทีมันก็ฉีดไม่ทันหรือมันก็อะไร นะครับผู้กำกับเขาก็เลยเรียกทุกคนมาแล้วก็ให้โหวตกันนะครับว่าเราจะเล่นละครต่อไหมนะครับเราจะเล่นละครต่อไหมสถานการณ์เป็นแบบนี้นะนางเอกเราเป็นอีสุกอีใสนะครับจะต้องเวลาเล่นขึ้นไปจะต้องแต่งหน้าให้แบบไม่เห็นแบบให้รู้สึกว่าเธอปกติมากนะครับเราคิดว่าเราจะเล่นละครต่อไหมนะครับซึ่งสุดท้ายทุกคนก็โหวตว่าจะเล่นต่อแต่มันก็น่าสนใจว่าพอมันเป็นการตัดสินใจอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องศิลปะมันเป็นเรื่องของการจัดการมันเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือจากเรื่องของวิสัยทัศน์ทางศิลปะเนี่ยการละครมันก็สามารถที่จะกลับมาเป็นประชาธิปไตยได้อีกครั้งเหมือนกันนะครับนั่นเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากเล่าให้ฟังแล้วก็อยากฝากเอาไว้ ขอบคุณมากครับแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเราจะคุยกันเรื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ